สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับผู้รับชมทุกท่านเข้าสู่channel นักวาดเอ่วเกลือด้วยนะ วันนี้เราจะมาสอน วิธีหาเพชรยังไงให้ได้เยอะๆ เกมนี้ค่าเพชรในเกมนี้จะถูกเรียกว่าLumember หรืออัญมณีบริสุทธิ์ อัญมณีบริสุทธิ์พวกนี้มีเอาไว้อะไร ก็คือไอ้พวกค่าเพชรตรงนี้ของเกมเนี่ยมีเอาไว้เพื่อรีพลังงานที่เราใช้เล่นตรงนี้ ซึ่งค่ารีมันจะมีบอกอยู่ตรงนี้ ค่ารีตรงนี้จะเอาไว้ใช้เพื่อรีพลังงานได้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเอาไว้เพื่อเอ่วเกลือหรือกดกาชานั่นเองนะ นี่ตรงนี้ โอเค เรามาเริ่มกันดีกว่าว่า หาเพชรในเกมนี้หายังไง วิธีแรกที่เราจะแนะนำเลยก็คือล็อกอินประจำวัน ตอนนี้มีอีเวนท์ที่ล็อกอินทุกๆวันจะได้เพชรเพิ่มอีก 20 เม็ด ไม่ว่าตรงนี้จะขึ้นอะไร มันจะบวกไปอีก 20 เม็ดในเดือนนี้ แล้วก็จะมีเพชรในโซนตรงนี้ด้วย ก็คือจะได้ทุกๆ 7 วันจะได้ 50 50 100 100 รวมตัวนี้จะได้ 300 เม็ด ส่วนที่ 2 ก็คือตรงเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องเนี่ยจะมีเพชร ถ้าเราจำไม่ผิด มันจะได้ด่านละ 100 100 100 100 100 100 100อ่ะ100 100แบบ 100 เลยอะไรแบบเนี้ย บางด่านอ่ะมันจะ ได้ประมาณ 50 ถ้าเป็นด่านแบบซ้ายแยกเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันจะได้เท่าไหร่ แต่ถ้าเราจำไม่ผิดมันจะได้ประมาณ 50ประมาณนี้ แล้วก็ จะมีด่านบอสมั้งถ้าเราจำไม่ผิดนะ เพราะว่าเราเคลียร์นานมากแล้ว ด่านบอสจะได้เป็น หินสีเหลือง เอาไว้กดกาชา ซึ่งเราจะไปอธิบายเพิ่มเติม อีกทีในตอนท้ายคลิป เพชรเฉลี่ยตกของด่านเนื้อเรื่อง 1 ด่านก็จะเฉลี่ยประมาณ 1,800 ไม่แน่ใจไม่น่าจะเกินแต่ว่าไม่ประมาณ 1,800 หรือ 1,500 ประมาณนี้ เพราะว่ามันด่านละ100ก็จะตกประมาณ 1,800 ถึง 1,500 ประมาณครึ่งโล แล้วก็ ในส่วนที่ 3 จะอยู่ในส่วนของโคลอสซัส โคลอสซัสเนี่ยจะอยู่ในจุดที่ ต้องอัพนิดนึง ก็คือต้องเล่นไปสักพักหนึ่งตรงนี้ถึงจะปลดออกศูนย์ปฏิบัติงาน เมื่อเรากดเข้าไปมันจะเป็นหน้านี้ หน้านี้จะมี quest ให้เราทำไอ้ quest พวกนี้จะมีเพชรให้ประมาณสูงสุดคือ 40 เม็ด ถ้ามี quest ที่เป็น 6 ดาวอย่างเงี้ย มันจะได้เพชรสูงสุดคือ 40 5 ดาวก็ 30 4 ดาวก็15 ลดลงมาเรื่อยๆ ประมาณนี้ 10 15 อะไรพวกนี้ลดลงมาเรื่อยๆ อันนี้คือส่วนที่ 3 ส่วนที่ 4 ก็จะอยู่ในโคลอสซัสเหมือนกัน เห็นตัวละครพวกนี้ไหมเนี่ย เนี่ยตัวละคร นี่เห็นตัวละครพวกนี้ไหมนี่นี่นี่ตัวละครพวกนี้บางครั้งจะมีตัวละครของเพื่อนเข้ามาเดินในคอลอสซัสของเรา เพื่อนอ่ะจะมีเหมือนของขวัญเล็กๆน้อยๆเมื่อเข้ายาน ไอ้ตรงนั้นน่ะมันแล้วแต่ดวงบางครั้งเราจะได้เป็นเงิน แต่บางครั้งเราจะได้เป็นเพชร 30 เม็ด สูงสุดที่เราเคยมีเพื่อนขึ้นยานคือ 4 คน ถ้าเฉลี่ยประมาณ 30 ก็ 120 เม็ด บนยานก็จะได้เฉลี่ยประมาณ ถ้ารวมกับศูนย์ปฏิบัติงานด้วยก็จะตกประมาณโลหนึ่ง ถ้าดวงดีหน่อย แต่ถ้าดวงไม่ดีก็อาจจะได้ประมาณ 100 200 ประมาณนี้ นี่น่ารักจังเลย <laughs> ส่วนต่อไปจะเป็นในส่วนของ Preview Event Preview Event เนี่ยจะเป็นการโปรโมทก่อนที่อีเวนต์จะเริ่มประมาณ 1 อาทิตย์ ตรงเนี้ยจะได้จากการเล่นภารกิจเรื่อง quest รายวัน ได้แต้ม 60 แล้วเราจะมาแลกตรงนี้เรื่อยๆเรื่อยๆ อันสุดท้ายเราจะได้ 600 Remember หรือ 2 ครั้ง กดกาชาได้ 2 ครั้ง ในส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของอีเวนต์ อีเวนต์เนี่ยจะค่อนข้างตามฤดูกาล ถ้าเป็นอีเวนต์ที่ใหญ่หน่อย เราจะได้กาชาค่อนข้างเยอะ จะตกเฉลี่ยประมาณ 2-3 โล ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเป็นอีเวนต์ย่อยๆ มันจะได้ประมาณ 1-2 โล ประมาณนี้ แล้วก็จะมีเรื่องของอีเวนท์ที่เข้ามาควบคู่อย่างเช่นอีเวนต์ login ประจำอีเวนท์ที่มาทุกๆอีเวนต์อยู่แล้ว อันนั้นก็จะได้เพิ่มเหมือนกัน ส่วนต่อไปคือส่วนของ quest ประจำวัน quest ประจำวันจะได้จากตรงนี้คือเราทำ quest ปุ๊บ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 ตรงนี้จะได้ 50 จะได้เริ่มจาก60 แต้มขึ้นกับตรงนี้ จะได้รวมกันประมาณ 50 แล้วก็ quest ตรงนี้คือเมื่อตอนถ้าเราเล่นใหม่อ่ะ มันจะมี quest ของผู้เล่นใหม่ มันจะได้เป็นแถวยาวประมาณจำไม่ได้ว่ากี่ quest แล้ว แต่ว่ามันจะได้ quest 100ตอนนั้นอ่ะผู้เล่นใหม่สามารถใช้เป็นตัวอิงหลัก เพื่อเก็บเพชรต้นเกมได้เหมือนกัน แต่ของเราอันเนี้ยมันไม่มีเพราะว่าเราเล่นมานานแล้ว ส่วนต่อไปคือความสำเร็จ อันเนี้ยอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย แต่ว่าถ้าเราเล่นใหม่แล้วต้นเกมอ่ะมันความสำเร็จอ่ะบางอย่างมันสำเร็จง่ายมาก มันจะได้ quest จาก quest เพชรจากตัวเนี้ยค่อนข้างง่าย แล้วก็เมื่อเราเก็บครบตรงนี้ก็จะมีเพชรปลดเพิ่ม ตรงนี้ถ้าได้คะแนนตามที่ไอ้ตรงค่าเนี้ยกำหนดมันก็จะเพิ่ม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 ไปเรื่อยๆ จนถึงเต็ม แล้วก็จะมี quest ในส่วนของไอ้พวกอาชีพอุปถัมภ์อะไรพวกนั้นมันก็จะมี quest แบบได้รับตัวละครเท่านี้ปลดขั้นตัวละครเท่านี้อาชีพก็เป็นพวกเลเวลเท่าไหร่ การผจญภัยก็อะไรอะใช้งาน skill กี่ครั้งอะไรพวกเนี้ยก็จะมีบอกตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนต่อไปจะเป็นในส่วนของ ผนึกเก่าแก่ ผนึกเก่าแก่เนี่ยจะได้เพชรจากตรงนี้มันจะเป็น quest ของพวก All Cell ก็จะได้เป็น 100 เม็ด พวกเนี้ยอาจจะมี quest ถ้าจำไม่ผิดจะได้ประมาณ 1 ถึง 200 มั้ง ไม่แน่ใจ เพราะว่าเราจำ quest หมดไม่ได้ แต่ตัวเนี้ยมันจะได้ปุ๊บปุ๊บไปเรื่อยๆ อ่ะ
แล้วก็กลับมาบนคอรัสอีกครั้งหนึ่งนะ คอรัสจะมีที่ที่ให้เพชรอีกที่หนึ่ง ซึ่งเราเกือบลืมแล้ว ก็คือ ห้อง simulation ทำไมเราถึงบอกว่าเราเกือบลืม เพราะว่าอันนี้ต้องยอมรับว่า ไม่ค่อยได้เล่น ก็เลย ลืมห้องนี้ไปซะสนิทเลย ห้อง simulation จะเป็น เขาเรียกสั้นๆว่าห้อง dis ห้อง dis จะเป็นเหมือนห้องที่จำลองรูปแบบ การรบต่างๆ จำลองรูปแบบของอีเวนท์ที่เคยผ่านมาแล้ว มาให้เราเล่นอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้จะได้เพชรตามเลเวลของตรงนี้ ผู้บัญชาการยิ่งเลเวลเราเยอะเราก็จะยิ่งได้ของเยอะ เลเวลมันจะตันที่เท่าไหร่วะ 101มั้ง ขอดูก่อนนะ อ๋อไม่ 200 <laughs> โอเค เลเวล 200 ตันก็ มันเราที่เราไม่ค่อยเล่น เพราะว่าส่วนหนึ่ง อีตรงห้อง simulation อ่ะ มันค่อนข้างจะกินเวลา เพราะว่าถ้าคุณอยากให้มัน ได้ เวลเยอะๆ คุณจะต้องเล่นระดับยากที่สุด ใส่ดิสเข้ามา ก็คือตรงนี้ มันจะได้แต้มเพิ่มขึ้นตามระดับ ถ้าเราเล่น ระดับง่ายมันก็จะเก็บได้นาน แต่ว่าถ้าใครที่มีเวลาเหลือแล้วก็ชอบความท้าทาย มาลงดิสบ่อยๆ เป็นอะไรที่ดีมาก แต่ว่าเรา ขอบายดีกว่า เพราะว่าเราขี้เกียจด้วยนะ
ต่อไปก็คือการบริหารการใช้เพชรแล้วก็กาชา ที่เราใช้แล้วอยากบอกต่อ แล้วมันค่อนข้างมีประสิทธิภาพ ก็คือ วิธีที่เราจะใช้มันก็คือว่า เราอะ จะเลือกกดตัวละครยังไงให้คุ้ม ผู้เล่นใหม่เวลามันเริ่มมามันจะมีตู้ผู้เล่นใหม่ที่เราต้องบังคับกดอยู่แล้ว อันนั้นก็คือต้องกด แต่ว่า ถ้าเราอยากจะกดตัวละครในอีเวนต์มันจะมีอะไรที่เราต้องคำนึงบ้าง อย่างแรกเลยก็คือ อันเนี้ยเราไม่ได้เป็นสายแบบต้องตีแรง เราจะเป็นต้องมีตัว top meta ไม่จำเป็น สิ่งที่เราให้ความสำคัญในการเล่นเกมประเภทนี้คือ เราอวยหรือเปล่า ใช่ ทุกคนฟังไม่ผิด เราอวยหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราไม่อวย เรากดมาเราก็อาจจะไม่ได้ชอบตัวละครนั้น แล้วก็รู้สึกว่าอยากเล่นตัวละครนั้นจริงๆ การเล่นเกมมันไม่ใช่ว่าเราอยากจะมีแต่ตัว meta อันนี้ get ไหมนึกออกเนาะทำให้เราจะต้องแบบมีกำลังใจในการเล่นบ้าง ถ้าเราอวยตัวละครตัวไหนกดเลย ไม่ต้องสนว่ามันเก่งหรือไม่เก่ง ถ้าเราชอบกดอย่างเดียวไม่ต้องสน คนจะบอกว่ามันกากช่างมัน เราชอบนี่ เราอยากได้กดเลย เพราะฉะนั้นเราให้ปัจจัยแรกสุดคืออวย คุณอวยคุณกด ไม่ต้องถามเหตุผลคุณอวย นั่นคือเหตุผลที่ไม่มีอะไรมาลบล้างได้ เป็นอันดับหนึ่ง number one เป็น recommend number one อันดับหนึ่งในใจคุณเลย คุณอวยคุณกดนี่คืออย่างแรก
ข้อต่อไปก็คือ ตัวละครใน ID คุณขาด หรือเปล่าในตำแหน่งนั้นๆ อย่างเช่น ถ้าเรามีตัวของชาโรน่าอยู่แล้ว เราอาจจะไม่ต้องเปิดแอชเชอร์ก็ได้ หรือถ้าเรามีตัวของนาดีนหรือเนเมซิสปลดเต็มอยู่แล้ว เราอาจจะไม่ต้องกดลอยก็ได้ อันนี้เป็นในกรณีของ value หรือความคุ้มค่าใน ID ถ้า คุณ รู้สึกว่า ID คุณยังขาดอยู่ การปลดตัวละครเพื่อมาส่งเสริม ID คุณให้เล่นได้ง่ายแล้วก็ดียิ่งขึ้นก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะ ในกรณีนี้ อันนี้ก็แล้วแต่จริงๆ เพราะว่าบางตัวเข้ามาเป็นเมตาคุณกดก็ไม่ผิดเนาะ อันนี้มันแล้วแต่ว่าแล้วแต่บุคคลจริงๆว่าเราอยากกดในรูปแบบไหน แต่ว่าที่แนะนำไปก็จะมีประมาณนี้